คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เอฟาโกราโกบาโอบาฮีโกบาโอบาฮีโนบาโอบาโอบาฮีเอมาครับผมกราบสวัสดีมาทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับนายแอสเกตสมาจัดกันเลยดีกว่านะครับตัวเธอลำบากจังเลยดิโอเคมาเปิดไม้แรกขอใส่ไปที่อะไรดีวะเนี่ย ตัดแดงของไม้แรกโอเคตัดไปที่ banker ก่อนเลยแล้วกันครับเปิดมาสวยๆดูว่าจะหมู่หรือจ้านะครับ เข้าใจไหมตัวเธอลำบากจังเลยเนี่ยเปิดมาสวยๆพี่จ๋าขอย้ายไปที่ banker มานี้เดินสวยๆเลยนะ ยังไงครับพี่ยังไงครับท่านโฮโลคิตตี้ลูกาโปเดไอเยมาโฟเฟเปิดมาสวยๆอีหมวยมึงช้าจังวะ กูรุนเยี่ยวเหนียวหมดแล้วพี่เปิดมามีแจ็คกูมีหกยังไงไม่กลัวมึงเลยมึงแค่สองกูขาอยู่ไหนหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบอกไปก่อนมึงบอกโอเคหกแต้มแดกไปก่อนครับ โอเคไม้ได้เข้ามาสวยๆนะตอนนี้เขาไพ่ ถ้ามันตัดสามมา มีโอกาสที่ banker จะขึ้นไปถึงสามครับเราเล่นสามตัดสามนะวันนี้เราลง banker ได้เลยครับแล้วก็ขอติดเสมอโบนัสไปด้วยนะครับผมและใครที่สนใจอยู่ตอนนี้นะครับเว็บที่นาเล่นอยู่บอกเลยว่าไม่มีการบิดการโกงใดๆทั้งสิ้นนะใครที่เคยโดนบิดโดนโกงมาลองมาเล่นที่เดียวนะได้นะครับต้อง Lucky หนึ่งหกแปด ที เอช เท่านั้นนะเพื่อนครับเพราะว่าเว็บเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนั่นเองครับนะการันตีหนึ่งเสียงว่าชัวร์นะเพื่อนชัวร์จริงๆอ่ะเออเปิดมาสวยๆนะพี่มารุมใบกันต่อเลยมึงมึงมีสองกูก็สองเหมือนกันนะเออต่างคนต่างมีสองเสมอกันหนึ่งหนึ่งโอ้โหคู่ไปว่ะไม่ได้แทงคู่ไอ้บ้าเรียบร้อยไปสิมึงบอดสนิทเออโกโกโกเต็มคาราเบล โอเคมาดีว่ะ ไม้ต่อไปนะถ้าเล่นสามตัดสาม แทงตามเขาไพ่หลักไปที่ banker ตอนไงก็ต้องไปที่ banker สวยๆเลยเพื่อนครับ เอาวะไปที่ banker แล้วกันเพื่อนอ่ะแล้วอีกอย่างนะครับนะลืมบอกไปเลยมึงครับคลิปของนานะครับต้องเป็นโลโก้นะแอสสแกเตอร์เท่านั้นนะที่อื่นมันไม่ใช่ของนานะครับ เออโลโก้อื่นมันบอแมนกูอะเอาง่ายๆแล้วกันเนาะ มาลุ้นไปกันต่อที่ว่ายังไงจะหมูหรือจ้า สามมามึงห้ามากูยังไงดีกูเหลือสามแต้มมึงเหลือแต้มเดียวแดกไปก้อนเลยแบบว่าจุกจุกเต็มกาลาเบลไปพี่จ๋าโอเคตอนนี้มาแบบว่าขึ้นหมื่นไหมวะ โอ้โหขึ้นมาหมื่นหนึ่งโอ้โหกูบอกรักดีกว่า มาสวยๆเลยวันนี้ครับกำไรมันนี่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยแปดพันเนาะเออแปดพันเพื่อนก็พอเนาะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้นาด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye